สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ชาใบดาวอินคาเยื่อกระดาษนะคะ ตัวนี้จะเป็นชาใบ ที่เราตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาใบ ก็ต้องใช้ใบจำนวนเยอะหน่อยนะคะ ในการที่จะทำใบชาแห้ง ก็จะต้องเก็บแล้วก็ตากนะคะ เพื่อที่จะให้แห้งสนิทจริงๆค่ะ ตัวใบชาตัวนี้เนี่ยเราตากประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ หลังจากตากแล้วเราก็สามารถทำเป็นชา ชาร้อนธรรมดาได้ค่ะ แต่ถ้าให้สะดวกจริงๆก็คือ ต้องนำตัวนี้มาคั่วเตาถ่านนะคะ คั่วเตาถ่านแล้วก็มาใช้วิธีตำ บด นะคะ ส่วนมากทางร้านจะใช้วิธีตำเพื่อให้เกิดความหอม เมื่อตำจนได้ที่แล้วเราก็จะมาแพ็คใส่ตัวเยื่อกระดาษนี้นะคะ ตัวเยื่อกระดาษตัวนี้ก็คือใช้ช้อนตัก เป็นตัวเยื่อกระดาษตัวนี้ ซึ่ง ถ้าไม่คั่วความหอมจะไม่มีนะคะ ถ้าคั่วปุ๊บชาจะมีกลิ่นหอม ถ้าเกิดเราชงมาจิบแรกในการชิมเนี่ยจะรู้สึกดีมากนะคะ จากนั้นเราก็จะมาบรรจุ บรรจุหรือว่าใช้วิธีแพ็คซีลด้วยเครื่องซีลธรรมดาเนี่ยค่ะ ของเราจะใช้เครื่องซีลธรรมดานี่เองนะคะ ตัวซีลตัวนี้ค่ะผ่านความร้อนแล้วก็ซีลออกมา เราก็จะได้ตัวเยื่อกระดาษ ที่สามารถชง ให้ความหอมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวเยื่อกระดาษนี้ ขั้นตอนก็มีแค่นี้ค่ะ